สวัสดีครับผม M.R. SLURPEE ไม่ว่าคุณจะนั่งนอนกินหรือขี้ก็ดู SLURPEE ได้ทุกเวลานะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันนะครับกับแบบ นี่เลยครับผม วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเล่นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ หรือใครที่รู้แล้วก็ รู้ไปนะ <laughs> ใครที่รู้แล้วก็ดูเพื่อความสนุกนั่นแหละนะ อย่าไปคิดมากนะ ผมจะเล่นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมเพื่อที่ให้ได้ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้แล้วก็จะได้เล่นได้ผ่านด่านนะผ่านด่านแล้วก็จะได้กินข้าวนะกินข้าวอิ่มอร่อยแล้วก็มีความสุขกันไปนะครับ
What? What the fuck?
เรามาเริ่มกันดีกว่านะ สำหรับขั้นตอนแรกเราก็มากดชีตตรงนี้นะครับให้ถึง30ครั้งนะเนี่ยแล้วก็มันจะเปิดประตูให้เรานะถ้ากดครบแล้วนะครับ โอเค เฮ้ยสวัสดีเพื่อน ว่าไง อ้าว เราต้องเก็บชีส9อันนะครับถึงจะเปิดประตูได้ครับ อันดับแรกนะแล้วฮะ ช่างมัน <laughs> อะไรไม่รู้อันดับแรกเรามาทางนี้นะครับ นี่ตรงมาแล้วก็ตรงมาทางนี้เพื่อมาเก็บชีส มันจะมีชีสตรงนี้อันนึงนั่นไง นั่นไง1อันนะครับเราต้องเก็บไปครบ9อันแล้วก็ออกประตูเล็กนะ แล้วก็เดินไปเลย ตามทางที่ผมพาไปเนี่ย ไปเก็บชีสอีกอันนะเดี๋ยวมาดู ตกใจหมดเลยอะไร <laughs> โอ้โห นี่ไงตรงประตูนะครับตรงประตูทางที่เราจะออกนะเราต้องเก็บชีสให้ครบ9อัน นี่ชีสอีกอันอยู่ตรงนี้เอง แล้วก็ตรงไปนะครับเราก็จะมา โผล่ตรงนี้ไม่มีอะไร ช่างมันนะครับเรามาตรงนี้ก่อน เราจะกลับไปที่ safe zone นะที่เราเพิ่งออกมาตะกี้นะเพื่อไปตั้งหลักใหม่นะ นี่ตรงเนี้ย โอเค เสร็จแล้วเราก็ออกมาจาก safe zone เลยแล้วก็ไปทางเดิมเลยนะทางที่เราไปเอาชีสอันแรกนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะไม่เลี้ยวขวาแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายมาทางนี้นี่ มาทางนี้แล้วก็ตรงไปเลย ตรงไปนี่ไงชีสอีกหนึ่งอันนะครับ นี่เราจะเจอบันไดนะ แล้วก็มีกุญแจสีเขียว เก็บกุญแจแล้วก็ขึ้นบันไดไปเลย ขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เข้าประตูนี้ ตรงนี้มีชีสอีกอันนะ นี่ไง โอเค4อันแล้วส่วนประตูตรงนี้เรายังเข้าไม่ได้นะเราต้องใช้กุญแจสีน้ำเงินซึ่งเรามีแค่สีเขียว กลับไปก่อนกลับไปก่อน ออกมาจากห้องเสร็จนะครับผมแล้วเราก็เดินตรงมาเลย เดินตรงมาเลยแล้วเราก็กระโดดหลุมตรงนี้นะเราข้ามไปทางนู้นไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็มาเปิดประตูตรงนี้นะครับนี่กุญแจสีเขียวนะ ก็มาเปิดประตูสีเขียวตรงนี้ แล้วก็เข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมโอ้ยว่าแต่ ไม่เห็นหนูตัวใหญ่เลยหนูไปไหนวะ เดี๋ยวไปดูแป๊บนึง อยู่ไหนวะ ช่างมันเถอะ ช่างมันนะครับ เข้าประตูเลยดีกว่าแล้วก็เข้าประตูสีขาวนี่เข้าไป ปึ๊บ นี่มันก็ เรามันส่งเรามาอยู่ในห้องอะไรไม่รู้นะครับห้องนี้ ห้องเก็บอะไรหรือเปล่าอย่าไปสนใจนะครับเรามาสนใจตรง นี่รหัสตรงนี้ เราให้มันให้เราใส่รหัสที่ถูกนะมันต้อง เรียงจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะก็คือ3842นั่นเองแล้วก็กดสีเขียว ถ้าถูกแล้วประตูจะเปิดให้เรานะครับเราก็เดินตรงไปเลย อันนี้ไม่ต้องกลัวนะไม่มีจัมสแกร์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้เราเดินตรงไปแล้วก็ไปตามโคมไฟที่มันวางอยู่อย่างนี้ เดินไปเลย เดินมาจนสุดทางนี่เราก็มาเจอชีสอีกหนึ่งอันนะครับพร้อมกับกุญแจสีแดงเก็บกุญแจสีแดงปุ๊บแล้วก็เก็บชีสไปเลยครับ โอเคครบ5อัน ตรงนี้เป็นทางขาด เราอย่าไปสนใจนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเอาทีหลัง โดดลงไปครับไม่มีอะไร โดดลงไปแล้วก็ไปเอาชีสอีกอันหนึ่งนะครับ ที่อยู่ ทางนี้ มันจะมีชีสอีกอันหนึ่ง นี่ไง นี่ได้6อันแล้วเป็นไงรวดเร็วกันไหมล่ะเร็วมากเลยเห็นไหม เราก็จะมาเข้า safe zone จุดที่2ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น safe zone จุดที่2เผื่อหนูวิ่งไล่เราก็จะเข้าตรงนี้ได้ ออกไปเลยดีกว่า safe zone ออกจาก safe zone จุดที่จุดถุยออกจาก safe zone จุดที่2แล้วก็วิ่ง มาทางนี้นี่ประตูสีแดงตรงนี้ นี่ไงทางขาดที่เราบอกนะครับแล้วก็หยิบขึ้นมาเราได้แล้ว ทางขาดที่เราเห็นตอนนั้นนะ เดี๋ยวจะโอ้ย นั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วหนู นี่แหละหนูยักษ์ที่ผมบอกนะครับ ตรงไหนวะ ไหนหนอ ถ้าพื้นสั่นๆแล้วหน้าจอแดงๆนะครับแสดงว่ามันเข้ามาใกล้เราแล้วเราต้องรีบหนี นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหนี่ไงอุ้ยอย่าไปใกล้มันนะหนูยักษ์ตัวนี้มันเหยียบเราแบนแต่ขี้แตกขี้แปดเลยนะครับ ระวังกันด้วยนะ ไปไหนแล้วล่ะ มันไปแล้ว <laughs> เรากลับไปจุดเดิมดีกว่านะ มันจะดักเราไหมเนี่ย โอ้นี่เข้ามา safe zone นะครับ แล้วก็ไป safe zone จุดแรกมันจะจุดแรกกับจุดที่สองมันจะเชื่อมกันนะ แล้วเราก็จะย้อนไปตรงบันไดที่เราเห็นตอนแรกๆนะครับ จะไปทางเก่าเลย นี่เราจะขึ้นบันไดแล้วก็จะ วนลูปอะครับ มันเป็นการวนลูปนะ มันจะได้ง่ายๆ ชึบ ก็เดินตรงมาแล้วก็โดดลงตรงนี้เลย ระวังหนูมันดักด้วยนะ ส่องดูก่อน ถ้าไม่มีดักก็แล้วก็โดดลงไปเลย แล้วก็ไปเข้าประตูสีเขียวนะครับ เพื่อที่จะ ไป เอาชีสอีกอันนะครับ ห้ามตายนะ ถ้าเล่นมาเนี่ยอย่าตายเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้น กุญแจหรืออะไรนี่เราจะหายหมดนะครับ นี่เราเข้ามาแล้วเราก็เข้าประตูสีขาวตรงนี้อีกรอบ ตรงนี้มันจะมีชีสนะครับ มันจะมีมินิเกมเล็กๆนี่ไงเห็นไหมชีสอ่ะ มันจะมีปลากัวให้เราเล่น เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะไปเอาชีสมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ค่อยๆเล่นไปจะโอ้ย ค่อยๆนะครับใจเย็นไม่ต้องรีบ อันนี้ผมรีบไปหน่อยนะเนี่ย ไม่รีบดีกว่านี่ค่อยๆค่อยๆโดดนี่ไงเห็นไหม ง่ายๆนี่ครับโอ้ย หงุดหงิดเว้ย โดดไปดิ ผ่านให้เหอะ จืบโอเค ผ่านได้ อันที่7ของเรา เรียบร้อยใกล้จะถึงแล้วครับใกล้จะถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้ว ออกมาเลยนี่ไงเห็นไหม มันจะเข้ามาทางที่มันขาดนี่ต่อไปเลยนะครับ เดินไปเพื่อที่ไปเอากุญแจสีน้ำเงินโอเค เนี่ยได้แล้วกุญแจสีน้ำเงินนะครับ พอได้แล้วเราก็ กลับไป safe zone จุดแรกนะครับ safe zone จุดแรกที่เราออกมานี่ไง อุ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> ไม่เห็นนานไม่เห็นตั้งแต่ต้นยันจบ จนจะจบอยู่แล้วเนี่ยเพิ่งออกมา โอ้โหไอ้หนูยักษ์ มาดิ โอ้มันไม่ไปเลยครับแล้วนี่เราจะผ่านยังไงทีเนี้ยถ้ามันไม่ไปอะ ไปเหรอ มันวายยังไม่ไปนี่หว่าเฮ้ย เกือบไปนะตะเกีย ถ้าไปเดินให้มันเหยียบนี่โอ้โหเริ่มจากศูนย์ใหม่เลยนะครับ อย่าไปล่อมันดิเพื่อนออกมา ให้มันเดินไปไกลเถอะ โอ้อะไรบะ โว้วโว้ว โว้ ไหนกล้ามใหญ่ โหทำไงเนี่ย ไปเล่นเวทมากี่ปีแล้วกล้ามใหญ่ขนาดนี้ โห แล้วมันไปหรือยังนะครับ เราจะไปเข้าสะพานนะโอ้ยสะพานอะไรล่ะทุย ตรง บันไดที่เดิมที่เรา ที่มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่อธิบายแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้ว เนี่ยมันจะวนอยู่อย่างนี้นะครับมันจะวนอยู่ 2-3 รอบนะอยู่อย่างนี้ แล้วก็จำประตูสีน้ำเงินได้ไหมที่เรา นั้นต้นเกมอะที่เราเจอต้นเกมอะ แล้วก็เอามาเปิดนะครับ ป้าบ นี่แล้วก็เจอชีสอันนึง แป๊บนี่8อันแล้ว อันสุดท้ายมันอยู่ในประตูนะเราต้องกด เปิดประตูเนี่ยซึ่งมันจะมีสายไฟเนี่ย เปิดประตูเสร็จนะครับเราต้องรีบไปให้ทันก่อน30วินี่ครับนี่เปิดประตูแล้วเวลามันจะนับถอยหลังโดดไปเลย แล้วก็ตามสายไฟตรงนี้ไปนะครับมันจะเป็นห้องเก็บชีสอันนี้ไปได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เรามาทางนี้นะครับ ระวังหนูด้วยนะระวังหนูยักษ์ด้วยนะ นี่ไงสายไฟตรงนี้นี่ไงประตูนะครับ อันสุดท้ายแล้ว ครบแล้วครับ9อันเราจะไปทางออกกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย ทางไหนหนอ ทางไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ หรือเปล่าหรือเปล่า ปึ๊บ อ้าว ทางไหนทีเนี้ย โอ้หลงแล้วครับคุณผู้ชมผมหลงแล้ว ทางไหนวะ จะผ่านแล้วเนี่ย รีบๆหน่อย ไหนอะประตู อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับนี่ประตู มันเปิดให้เราแล้ว อุ้ย มาแล้วครับโอ้โหไม่ได้พูดไม่ทันได้พูดอะไร เรียบร้อยครับผมจบเกม เกมจบแล้วครับผม เป็นยังไงครับ นี่เราผ่านเกมมาได้แล้วนะครับ สุดยอดมากเลยเนี่ยง่ายๆแค่นี้เป็นไง ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้นะครับทุกคน ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือใครมีอะไรติชมตรงไหนก็บอกผมได้นะครับผมจะนำไปแก้ไขปรับปรุงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับผมบาย